มุ้งจีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนทุกคนนะคะเด้อ วันนี้นะคะเราก็มา ล่องเรือนะคะ ปิดงานเสร็จแล้วพาช่างมาล่องเรือนะคะไปไหว้พระ สะพานมอญ ว้าวบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ หลวงพ่ออุตตมะค่ะ นี่ค่ะวัดอยู่ในน้ำ พระเธอถ่าย ว้าว สาธุ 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 สาธุ
วัดนี้จะชื่อวัดวังวิเวการามนะครับ จะเป็นวัดเก่าของวัดหลวงพ่ออุตตมะ วัดใหม่จะย้ายไปอยู่ด้านหลังอีกทีที่เป็นเจดีย์ทองเนี่ย
อ๋อครับอยู่
วันนี้ย้ายไปอยู่นี่
ที่นี่อยู่ใต้น้ำเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับคือถ้ามาช่วงพฤษภาเดือน 5ครับบริเวณนี้แห้งเดินได้เลยนะ
เอาเหรอ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแห้งเป็นพื้นดินเลยครับพี่
เอาเหรอ
อันนี้หอระฆังวัดนะครับ หลังคานี่คือชั้นที่ 4นะพี่
ชั้นที่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เลือกปนอีกบนนี้มันแห้งก็คือแห้งลงไปเลยเบิด
เยอะครับ อันนี้น้ำยังไม่ลงนะครับพี่ตอนนี้น้ำยังคงที่อยู่ครับ
เดือน อะ เดือน 5ลงจริงเหรอ
ใช่ครับ
แถวนี้ทั้งหมดเลย
ลงทุกปีครับคือเรือจะมาตามร่องน้ำครับตรงนี้ก็จะแห้งเดินได้เลยครับ เป็นพื้นดินแล้วพี่ คือเขื่อนเขาก็จะปล่อยน้ำออกตลอดนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้เราอยู่ข้างในเขื่อนนะครับ
อันนี้เขื่อนอะไร
วชิราลงกรณ์นะครับ
โอ้หางเขื่อนเลยเหรอฝั่งนี้
ใช่ครับ
ดูแบบไก่
อยู่ต้นน้ำนะฮะ
โอ้ตั้งแต่ทองผาภูมินู่นนะ
ใช่ครับใช่พี่ อันนี้ก็สามารถขับไปเขื่อนได้นะครับแต่ไกลครับ
โอ้คุณ อ๋อ ไกล
ไกลครับอันนี้เราอยู่แบบต้นน้ำเลยครับ
อ๋อ
น้ำตรงนี้ไหลไปเขื่อนนะพี่
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดือนห้าจะมาจริงไหม
อะไรนะครับ
เดือนห้าจะมาจริงไหม
ไม่ พฤษภาหลังสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่เมษาพฤษภาก็จะแห้งเดินได้แล้ว
มันจะแห้งจริงไหมเนี่ย
แห้งจริงพี่ <laughs> ทุกปีครับ
ไม่ถ้าแห้งไม่จริงมันสร้างยาก ใช่ไหม
อันนี้มันอยู่อย่างนี้นานแล้วครับพี่
อืม
แค่หลังคากับข้างบนนะครับเขาทาสีใหม่รีโนเวทใหม่
อ๋อ
โอ้แสดงว่าสะพานมอญช่วงที่เขาก่อสร้างอาจจะน้ำแห้งเนาะจะได้ทำง่าย
มันใช่ครับพี่ต้องน้ำน้อยกว่านี้เยอะครับถึงจะทำได้เพราะนี่น้ำมันเยอะเกินครับ ข้างล่างก็จะมีพวกกุฏิอีกนะครับพี่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
กุฏิบ่ครับนี่
กุฏิใช่ครับกุฏิสองชั้นนะครับจมอยู่ข้างล่างนะครับ
โอ้
ตรงนี้จะเป็นเขตวัดหมดเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะพี่
อ๋อ อ๋อถ้าแห้งนะพระมาที่นี่ไหมคะ
พระไม่มาครับอันนี้เขาปล่อยทิ้งแล้วครับปล่อยร้างแล้วครับ แค่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาดูมาอะไร
อ๋อ
ประมาณ มันเป็นวัดเก่าไปแล้วครับ พระไปอยู่วัดใหม่หมดแล้ว
วัดเก่า
เดี๋ยวสตาร์ทเรือไปข้างหน้านิดนึงนะ
ครับผม
คือเมื่อก่อนหมู่บ้านอำเภอสังขะก็จะอยู่นี่หมดเลยครับพี่ก่อนจะสร้างเขื่อนนะครับอันนี้น้ำท่วมเพราะว่าต้องสร้างเขื่อนนะครับ พอสร้างเขื่อนปุ๊บเหมือนต้องการเก็บน้ำตรงนี้พี่มันเลยท่วมทั้งหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ ถ้าน้ำแห้งอะพี่จะเจออะไรเยอะเลยครับ
ตอน
เหรอ
เมื่อก่อนเมืองสังขะอยู่นี่เลยพี่อำเภอสังขะใช่ครับอยู่ในน้ำนี่ครับแต่พอเราสร้างเขื่อนเลยต้องอพยพขึ้นที่สูงครับ
อยู่ในน้ำนี่ใช่ อ๋อ
ตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านเก่าเหมือนกันนะครับตรงนี้ บริเวณนี้พี่น้ำมันท่วมไม่ถึงชาวบ้านเลยไม่ย้ายไปโน่นนะครับก็ยังอยู่ที่นี่กันอยู่แต่มีบ้านอยู่ประมาณ40หลังนะครับ
เนี่ยนี่บ่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมอญนะพี่เวลาสัญจรก็ต้องใช้เรืออย่างเงี้ยพี่เป็นเหมือนเกาะครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นเกาะกลางน้ำเลย
ใช่ ไม่มีถนน
เรื่องทางเขาหมู่บ้านเลย ตัวนี้สูงเติบตัวนี้มีอะไรครับผม
โบสถ์ครับ
โบสถ์แล้วครับผม
ใช่ครับตรงโบสถ์เนี่ยครับจะอยู่สูงกว่าตรงหอระฆังนะครับตรงนี้จะเดินได้ก่อนพี่มีนาก็เดินได้แล้ว
มีนาเดินได้
ใช่ครับเฉพาะบริเวณข้างในโบสถ์นะครับ เพราะโบสถ์จะอยู่สูงกว่า ตรงนี้พี่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับหมู่บ้านเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีไฟฟ้า แต่เดี๋ยวนี้มันมีโซลาร์เซลล์แล้วครับ
อ๋อใช่
แต่จะมีเฉพาะบางบ้านนะครับ บางบ้านก็ยังไม่มีเมื่อก่อนก็จะเป็นปั่นไฟเอาครับ
อืม
ปั่นไฟทั้งหมู่บ้าน
ตอนนี้อ่ะปั่นไฟอ่ะ
ตอนนี้ใช้โซลาร์เซลล์กันแล้วครับพี่
เจใช่
แต่บางบ้านก็ยังไม่มี
มอญใช่ไหมคนไทยไม่มีเหรอ
คนไทยไม่มีครับที่นี่ คนมอญที่เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ได้เป็นสัญชาติไทยหมดแล้วใช่
ไม่คือคนไทยแหละแต่ว่าเป็นมอญ
เป็นมอญ
ใช่ครับ ได้เป็นเชื้อชาติมอญนะครับสัญชาติไทย
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่หลังคาเหรอที่เห็นอยู่เนี่ย
ไหนอะไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นไฟ
วัดนี้จะใหญ่ที่สุดครับพี่
อ๋อ
จะมีโรงเรียนวัดอีกนะครับถ้าน้ำแห้งเราก็จะเจอพวกเสาปูนอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้วัดนะคะอยู่อำเภอสังขะนะคะ
อืม
โอเคท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับฝากเพื่อนได้ไหม
ครับ
ค่ะ